สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ ดาราสาวชื่อดังส่งลูกไปเรียนบุคลิกภาพโตแล้วสวยได้แม่จริงๆ ยิ่งโตยิ่งสวยและเก่งครอบสูตรตามรอยคุณแม่จริงๆค่ะ สำหรับน้องอันดาลูกสาวบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาบ่อยครั้งผ่านโซเชียล แม่บุ๋มมักเผยความสวยสดใสสมวัย ความเก่งที่สอบได้เกรด 4 ทุกเทอมทุกปีอีกด้วย และล่าสุดก็สอบติดหมอได้สำเร็จ คณะแพทยศาสตร์ม.กรุงเทพธนบุรี ล่าสุดแม่บุ๋มโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยความน่ารักลูกสาวระบุแคปชั่นบอกว่า ส่งเด็กน้อยไปเรียนบุคลิกภาพกับได้เรียนกับพี่พรฟ้าได้เจอพี่บุ๊กโกะด้วยค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับชมความสวยสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว